สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงยูจินนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นสมาชิกนะคะในวง Kep1er นั่นเองนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่ายูจินเนี่ยก่อนที่เธอเนี่ยจะได้มาเข้าร่วมวง Kep1er นะคะ เธอก็เคยเดบิวต์มาแล้วนะคะกับวง clc นั่นเองนะคะในปี 2015 โดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้ผ่านการคัดเลือกให้ได้เป็นเด็กฝึกหัดนะคะกับ 2 ค่ายดังอย่างค่าย JYP Entertainment นะคะแล้วก็ Cube Entertainment แต่ว่าเธอเนี่ยนะคะก็เลือกที่จะเข้าฝึกหัดที่ Cube Entertainment เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอชื่นชอบนะคะรุ่นพี่ในค่ายอย่างฮยอนอานั่นเอง แล้วก็หลังจากฝึกมานานนะคะ เธอก็ได้เดบิวต์เป็นวง clc นะคะ ในปี 2015 เนี่ย clc นะคะมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนนะคะ ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมากความสามารถ แต่ว่ากระแสของพวกเธอเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากนักนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มสมาชิกเข้ามาในวงนะคะ เพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับวง โดยก็มีเอลกี้นะคะ member ชาวจีนที่มีความ visual มากๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงด้วยนะคะ รวมทั้งอีกคนนึงนะคะ นั่นก็คืออึนบิน ที่ตอนนั้นเนี่ยนะคะ เธอได้รับกระแสพูดถึงจากรายการ Produce นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีอัลบั้มต่างๆปล่อยออกมานะคะ แต่ว่ากระแสของพวกเธอเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากนักนะคะ แต่ว่าแฟนๆที่ติดตามพวกเธอเนี่ยมาตั้งแต่เดบิวต์ก็ยังเชื่อมั่นในตัวของพวกเธอมากๆเลยนะคะทำให้พวกเธอเนี่ยนะคะก็ต่างได้ไปออกรายการต่างๆ เพื่อที่จะทำให้กระแสของวง clc เนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมมากขึ้น โดยสมาชิกนะคะอย่างเยอึนที่เป็นแรปเปอร์ของวงเนี่ยนะคะ เธอก็ได้ไปเข้าร่วมรายการ Good Girl ในตอนนั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นรายการของทาง Mnet นั่นเองนะคะ ก็เป็นรายการที่ให้ศิลปินเนี่ยนะคะที่หลากหลายสไตล์เนี่ยมารับคำท้า mission ทางรายการนะคะทำให้เยอึนเนี่ยก็ได้โชว์ความสามารถแล้วก็เสน่ห์ของเธอ จนตอนนั้นเนี่ยทำให้วง clc นะคะก็เป็นที่พูดถึงมากขึ้น แล้วไม่นานมานี้เองนะคะ กระแสของ clc เนี่ยก็มีการพูดถึงมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ยูจินนะคะ เธอก็ได้ไปเข้าร่วมรายการ Survival นะคะ อย่าง Girl Planet 999 นะคะ แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยเดบิวต์ไปแล้วทำไมถึงยังมาเข้าร่วมรายการอีกนะคะ เธอก็แบบว่าได้เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของ clc เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะคะกับการที่ยุบวงนะคะ เหมือนว่าสถานการณ์ของวงเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนัก เธอนะคะก็ยังอยากเป็นนักร้องอยู่อยากแสดงบนเวทีนะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจนะคะมาเข้าร่วมรายการนี้ ในรายการเนี่ยนะคะยูจินเนี่ยก็สามารถทำโชว์ต่างๆได้ดี โชว์เสน่ห์ของเธอนะคะทำให้แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชม แล้วครั้งนี้เองนะคะก็เป็นอีกครั้งที่ยูจินเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะได้คะแนนโหวตในรอบ final นะคะสูงมากๆเลย แล้วก็ได้เดบิวต์เป็นวง Kep1er นะคะ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ยังได้รับตำแหน่ง leader ของวงด้วยนะคะ ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงนะคะ แล้วก็ได้รับตำแหน่ง leader เนี่ยร่วมกันกับมาชิโร่สมาชิกชาวญี่ปุ่นในวงอีกด้วยนะคะสำหรับวง Kep1er เนี่ยนะคะได้มีกำหนดการสำหรับการเดบิวต์ออกมาแล้วนะคะ คือวันที่ 14 ธันวาคม 2021 นี้นะคะ แล้วก็ได้มีการปล่อยภาพสมาชิกออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวดีสำหรับแฟนๆนะคะของยูจินแล้วก็วง Kep1er เพราะว่ามีการอัปเดตออกมาแล้วนะคะว่าวง Kep1er เนี่ยจะได้แสดงในงาน Mnet Asian Music Award นะคะในปี 2021 นี้ ซึ่งก็จะจัดขึ้นเร็วๆนี้เองนะคะ นับว่าเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกเลยนะคะ ที่พวกเธอเนี่ยจะได้เข้าร่วมแสดงโชว์นะคะ แล้วยูจินเองเนี่ยตอนที่เธอยังเป็นสมาชิกของ clc นะคะ วง clc เนี่ยก็ยังไม่เคยได้ร่วมแสดงในรายการ MAMA เลย หลังจากที่เดบิวต์มานะคะ ก็ทำให้ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของยูจินนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยนะคะก็เดบิวต์มานานเกือบ 10 ปีนะคะ ก็ได้เข้าร่วมแสดงในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่นะคะ รวมทั้งก็จะได้แสดงโชว์สุดอลังการนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างตั้งหน้าตั้งตานะคะ ที่จะรอรับชมนะคะของศิลปิน K-POP ต่างๆ ยังไงนะคะ เราก็จะต้องมาเป็นกำลังใจให้ยูจินด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เห็นเธอในฐานะของศิลปิน K-POP Idol อีกหนึ่งวงนะคะสำหรับ Kep1er นั่นเองนั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราก็ได้เอาออกมาแชร์กันนะคะ เกี่ยวกับยูจินวง clc นั่นเองนะคะ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยเธอก็เรียกได้ว่าเป็นยูจินนะคะ leader แห่งวง Kep1er นะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ